สิ่งดีๆที่จะเข้ามา 7 วันนี้นะคะ เรามาลุ้นไปด้วยกันนะคะ นี่คือดวงแรนดอมนะ อาจเป็นของคุณหรือไม่เป็น แต่ใช้ดุลพินิจวิเคราะห์วิจารณญาณในการรับชมได้นะคะ เรามาดูนะ 7 วันนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ 7 วันนี้นะคะ โอ้โห ใครที่ขอพรองค์พ่อพระพิฆเนศนะคะ คุณจะประสบผลสำเร็จขอเรื่องใดประสบผลสำเร็จเรื่องนั้นนะคะ นี่บ่งบอกว่าสายมูจัดไปค่ะ องค์พ่อพระพิฆเนศนะคะกำลังประทานพรให้คุณ คุณขอเรื่องอะไร ขอเรื่องสติปัญญา ขอเรื่องเงิน ขอเรื่องความสำเร็จคุณจะได้นะ ใครที่เป็นสายมูจัดไปค่ะ ขอแสดงความยินดีนะคะ เรามาดูไพ่ใบต่อไปนะจ๊ะ 7 วันนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณอีกนะคะ ขอเรื่องอะไรไว้นะคะ โอ้ ขอเรื่องคู่ โอ้ ต้องบอกว่าใครขอเรื่องคู่กับองค์พ่อองค์แม่ หรือใครขอให้มีความสุขเรื่องครอบครัว ขอให้มีคู่ที่สมบูรณ์ ขอให้ชีวิตคู่ที่สมบูรณ์ ขอให้ชีวิตคู่ที่มีรักเดียวใจเดียว หรือมีลูกมีหลานที่มีความอุดมสมบูรณ์ ครอบครัวอบอุ่น มีเงินมีทอง คุณจะประสบผลสำเร็จ อุ๊ย อันนี้พูดแล้วขนลุกนะ อาจารย์ไม่ได้เมคไว้นะ ดูไพ่ตั้งเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ โคตรสายมูของแท้นะคะ วันนี้ขอดูไพ่ใบต่อไปอีกนะ ว่าจะเป็นอะไรนะคะ หูย ขนลุก ต้องเคาะกระดิ่งรัวๆ ใครขอคู่ ขอเงิน ขอเงินไหลเข้ากระเป๋ารัวๆ ขอแบบไม่มีวันสิ้นสุด ขอให้ประสบผลสำเร็จเรื่องการเงิน ขอให้มีเงินมากขึ้น ขอให้มีความรักที่ดี ขอให้ประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานภายในอาทิตย์นี้เราพูดกันนะคะ คุณจะเป็นผลสำเร็จ พูดแล้วขนลุกนะ อาจารย์ขนลุกนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ สิ่งที่ขอคุณเป็นผลสำเร็จ เงินได้ ความรักดี การงาน ขอดูการงานหน่อยนะคะ เป็นอย่างไร 7 วันนี้ โอ้โห พระแม่ลักษมีมา วันนี้วันเทพมาประชุมนุม ต้องเคาะกระดิ่งรัวๆ คุณคนที่ขอเรื่องเงิน ความรัก โชคลาภ คนอุปถัมภ์สำเร็จทุกเรื่องนะ พระแม่ลักษมีประทานพรให้การเงินนะคะ โชคลาภ ความรักที่ดีนะคะ มาคู่กับองค์พระพิฆเนศ แล้วก็องค์พ่อองค์แม่ องค์พ่อศิวะทั้งครอบครัวเลย วันนี้เป็นวันมาประชุมนุมจริงๆ ขนลุกนะคะ อาจารย์ไม่ได้เมคไว้นะ ขออีกหนึ่งใบนะคะ สำเร็จทุกเรื่องไม่ต้องพูดอะไรมากเจ็บคอนะคะ วันนี้เป็นวันดีวันฤกษ์ดี ทำอะไรก็ประสบผลในเรื่องความรัก ยิ่งเรื่องความรักคนที่ตก คนที่ลำบากนะคะ เดี๋ยวจะดีขึ้นนะคะ สิ้นเดือนนี้ทุกอย่างจะเริ่มราบรื่นมากขึ้นนะคะ ขอดูไพ่ใบสุดท้ายนะคะ ใบสุดท้าย โอ้โห งานเด่น โอ้ ไม่รู้จะพูดคำไหน งานเด่น เงินเด่น ความรักดี การเงินดี โชคลาภมี โอ้โห ไม่เด่น ไม่ว้าว ไม่ปัง เป็นไปไม่ได้ค่ะ ขนลุกนะ อาจารย์พูดไปแล้วขนลุก เงินเด่น งานเด่น ความรักดี ชีวิตครอบครัวราบรื่น โชคลาภมี มูเป็นผลสำเร็จ ไม่ว่าคุณจะมูเทพองค์ไหนสายไหนที่ขอไว้นะคะ คุณจะประสบผลสำเร็จ ขอเรื่องใดประสบผลสำเร็จเรื่องนั้น เพราะใน วันนี้ไพ่บ่งบอกประสบผลสำเร็จทุกเรื่อง เรื่องความรักก็ประสบผลสำเร็จ เรื่องการงานประสบผลสำเร็จ เรื่องการเงินไหลเข้ากระเป๋าไหลเข้าบัญชีรัวๆ เรื่องความรักก็ประสบผลสำเร็จเพราะองค์พ่อกับองค์แม่มาคู่กันนะ พ่อศิวะกับองค์พระแม่อุมามาคู่กัน แถมพระพิฆเนศก็มาอีกนะคะ แล้วก็บอกเลยพระแม่ลักษมีมาประทานพรเรื่องความทรัพย์สินเงินทองประสบผลสำเร็จวันนี้นะคะ ใครมาเจอนะคะ กดน้อมรับ energy นี้ดีๆ ไปได้เลย ขอความสุขความมั่นคง ความมั่งคั่งความร่ำรวยเป็นของคุณแน่นอน ใครมาเจอคลิปนี้ไม่ใช่บังเอิญ และก็ไม่มีการเมคไว้ ไม่มีการตัดต่อใดๆ ทั้งสิ้น ขอให้เป็นโชคชะตาของคุณ และหากนะคะไพ่ยิปซีมีความขลังนะคะ ใครมาเจอไม่มากก็น้อย เป็นโชคชะตาของคุณ อาจารย์หนึ่งคนขอกดน้อมรับสัก 1,000 ครั้ง ให้สำเร็จงานเงินความรักตามคำทำนายนี้ โชคดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ